โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับก็แล้วก็มาถึงครับสำหรับการรีวิวนักเตะปี Free Agent นะ คนแรกก็ขอเปิดประเดิมด้วย Samuel Eto'o เลยแล้วกันนะครับ ก็มาในรูปแบบของบวก 5 และบวก 6 นะครับผมเนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกที่เราจะมารีวิวกัน เดี๋ยวค่อยพูดภายหลังเนาะว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็มาอยู่ในfull team นะครับเนาะ Real Madrid ก็อาจจะเก๊ๆนิดนึงนะ เพราะว่าเจ้าตัวแม่งแทบไม่ได้เล่นกับ Real Madrid เลยเนาะ แต่ว่าเหมือนเคยเล่นแบบเกม 2 เกมอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ถูกปล่อยยาวเลยสำหรับนักเตะคนนี้นะ ไปนู่นไปนี่สารพัดเลยนะครับผมนะแล้วก็ตำแหน่งที่เล่นครับแน่นอนครับกองหน้าตัวเป้าเนาะ ก็สำหรับ Samuel Eto'o ปีนี้ที่พิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือ Weak Foot 5 ดาว แล้วก็อย่างที่บอกเป็น อย่างที่น่าจะเดาได้ก็คือเป็น 5 ดาวแท้นะครับทำให้ เปิดมิติใหม่สำหรับ Samuel Eto'o แต่ว่าเขาก็มีสิ่งที่ สูญเสียไปอันดับแรกนั่นคือการไปกับบอลด้วยความเร็วอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงบอลที่มันพริ้วจัดๆเนาะถ้าเกิดเทียบกับปี Back to Back แล้วก็ปีไอคอนเนี่ยถือว่าเห็นผลค่อนข้างต่างกันมากเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความเร็วกันก่อนนะครับ Samuel Eto'o ในสเกลที่ไม่มี Speed Dribbler แล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเอามาแทงทะลุช่องแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าควรจะมีกองหน้าที่เอ้ยไม่ใช่ต้องมีกองกลางหรือว่าตัว support เขาเนี่ยในเรื่องของการจ่ายที่จ่ายบอลให้เขาได้วิ่งเหมือนลูกลักษณะเนี้ยคือเขาให้เขาวิ่งมาเก็บบอลไม่ใช่เขาวิ่งไปกับบอลถ้าเกิดกองกลางของเราเป็นตัวแบบสมกุกสมแก๊กในเรื่องของการจ่ายบอลยกตัวอย่างเป็นเจอราร์ดเป็นแลมพาร์ดอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการจ่ายมากก็คือจ่ายได้ดีแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบเด่นในเรื่องของการจ่ายถ้าเกิดเป็นเดอะบอยเป็นซีดานอย่างเงี้ยสองชื่อนั้นเนี่ยเขาจะโดดเด่นมากในเรื่องของการจ่ายจะเป็น vision ที่ดีแล้วก็จ่ายเผื่อน้ำหนักแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยทำให้ซามูเอล เอโต้เนี่ยเล่นง่ายก็ถ้าเกิดบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเอาไปยืนใน full เรอัลมาดริดเนี่ยยังไงก็ต้องคู่กับซีดานหรือไม่ก็ลูก้าโมดริชหรือโทนี่โครสครับให้เขาจ่ายบอลแบบเผื่อวิ่งมากๆใช้คำว่าเผื่อวิ่งมากๆนะครับก็คือทำยังไงก็ได้ครับให้ซามูเอล เอโต้เนี่ย จับบอลแล้ววิ่งไปกับบอลเนี่ยน้อยที่สุดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะค่อนข้างเห็นผลเนาะเพราะว่า movement เนี่ยมันดูไม่ได้เร็วมากนะเท่าที่เล่นเนาะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของความคล่องตัวครับความคล่องตัวเนี่ย ถือว่า drop ลงไปค่อนข้างชัดมากๆชัดในที่นี้เนี่ยคือปกติเนี่ยผมเวลา เลี้ยงบอลมาในกรอบเขตโทษแล้ว อีกฝ่ายมันพอจะตามทันเนาะในปี back to back หรือไอคอนเนี่ยผมจะหยุดแล้วก็เลี้ยงหลอกล่อคู่แข่งอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอเป็นปีนี้มันหลอกล่อได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามัน fake up ไม่ได้เท่าที่ควรแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยถือว่าทื่อขึ้นเยอะพอสมควรนะจากการหายไปของ Technical Dribbler ก็ถือว่าส่งผลพอสมควรนะครับแล้วก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยก็ต้องถือว่ามัน มันไม่แข็งเลยใช้คำนี้แล้วกันนะครับในสเกลของบวก5นะมันไม่ค่อยแข็งครับจังหวะเบียดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยในไฮไลท์ก็จะเห็นเนาะว่ามันไม่มีจังหวะที่มันโดนจับแล้วมันสามารถวิ่งไปทำประตูได้จะเห็นได้น้อยมากนะครับถ้าจะเห็นเนี่ยก็คือจะไปเห็นในสเกลของบวก6เลยครับคือบวก6จะทำประมาณแบบก็คือเบียดเบียดวิ่งไปยิงอ่ะพอได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบโดดเด่นมากขึ้นเนาะแต่ว่าในส่วนของบวก6เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอันนี้ขอเป็นยึดเบสบวก5แล้วกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้ในสเกลบวก5มากกว่าเนาะถ้าจะใช้งานอ่ะทีนี้ต่อมาอย่างที่บอกความเรื่องของความแข็งแกร่งไม่ค่อยดีแล้วก็เสียบอลง่ายมากถ้าเกิดโดนเข้าปะทะหนักๆเนาะดังนั้นอาจจะต้องเล่นระวังนิดนึงเนาะในเรื่องของการเข้าปะทะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบโดนเบียดแล้วแตกเลยนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ใช่นักเตะที่ควรเอามาเบียดตั้งแต่ปีไอคอนแล้วก็ back to back อยู่แล้วเนี่ยครับเนาะก็เป็นสายเลี้ยงคล่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจะทำได้ดีมากกว่าต่อมาในเรื่องของการจ่ายบอลครับซามูเอล เอโต้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่จ่ายบอลเล่นร่วมกับเพื่อนได้โอเคแต่ว่าไม่ได้ดีมากขนาดโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้อะไรเงี้ยหรือว่าโทมัสมุลเลอร์คือที่แบบว่าพักรับบอลพักบอลจากเพื่อนแล้วก็แบบกดสามเหลี่ยมให้อะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ได้แย่ vision เขาโอเคอยู่แต่ว่าน้ำหนักบางทีการจ่ายมันดูเบาไปนิดนึงนะครับเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบอีกหนึ่ง mechanic นะครับเวลาเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เพื่อนร่วมทีมอย่างผมเนี่ยเล่นแผน 4-2-1-3 เนาะก็คือจะมีตัวรุกทั้งหมด4ตัวรวมซามูเอล เอโต้แล้วมันทำให้เล่นง่ายๆเล่นง่ายมากๆสำหรับแผนนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาในเรื่องของการจบสกอร์ครับซามูเอล เอโต้ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แอบแปลกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเทียบกับการมีอยู่ก่อนหน้านี้เพราะว่าปีนี้เนี่ยก็มี Finesse Shot นะครับแล้วก็ปี Back to Back หรือปี Icon เนี่ยจะโดดเด่นในการจบสกอร์นอกกรอบด้วยการปั่นคือ2ปีนั้นเนี่ยถ้าเกิดใส่ทักษะโค้ชเข้าไปเนี่ยสามารถจบสกอร์ได้ทั้งซ้ายเท้าขวาแม้จะไม่มี weak foot 5ดาวเหมือนปีนี้ก็ตามครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมี weak foot 5ดาวหรือว่าจะใส่โค้ชเข้าไป เสริมในเรื่องของการยิงปั่นผมก็ยังมองว่ามันดูปั่นไม่ค่อยโค้งสักเท่าไหร่เนาะบอลมันน่ะแรงแต่ว่าพอด้วยความที่มันไม่โค้งแล้วเนี่ยบางทีมันก็หลุดกรอบออกไปครับมันทำให้ ไม่ใช่จุดเด่นของปีนี้สักเท่าไหร่ในเรื่องของการยิงลูกปั่นเนาะแต่ว่าจะไปโดดเด่นแทนก็คือในเรื่องของการยิงเต็มข้อนะครับยิงนอกกรอบในกรอบเจ้าตัวยิงแรงแล้วก็หวังผลได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสำหรับซามูเอล เอโต้ก็ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยการทำประตูจากนอกกรอบก็คือเน้นยิงไกลเอาดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาเอาโกออกมาตัดอย่างเงี้ยในลักษณะเนี้ยก็พอปั่นได้นะครับคือบอลมันจะไม่ได้โค้งมากแต่ว่าต้องหันทิศทางให้ดีๆย้ำประมาณ45องศาเหมือนอย่างลูกเนี้ยถ้าเกิด60เนี่ยอาจจะต้องลุ้นและถ้าเกิด90เนี่ยก็คือไม่เข้าแน่นอนใช้คำนี้เลยแล้วกันถ้าหันองศาแบบเขาเรียกอะไรหันหน้าหนีหันหน้าระนาบ กับทางด้านของประตูเนี่ย90 องศาเนี่ยปั่นไม่เข้าแน่นอนนะครับเนาะอันนี้ก็ข้อควรระวังนิดหนึ่งส่วนในเรื่องของการหาช่องก็ยังถือว่าเป็นเอโต้ที่หาช่องได้ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วกันเนาะจังหวะวิ่งจังหวะอะไรพวกเนี้ยนะครับถือว่าทำได้ดีดูอย่างจังหวะนี้เห็นไหมวิ่งฉีกออกมาจากด้านข้างเนาะแล้วก็ได้จบสกอร์เข้าไปแม้ว่าลูกนี้อาจจะต้องซ้ำหน่อยเนาะเพราะว่ามุมมันเหลือน้อยแต่ก็ถือว่าในเรื่องของการหาช่องเนี่ยทำได้ดีมากๆไม่ได้เป็นตัวที่แบบไปวิ่งเกาะแกะกับคู่แข่งบ่อยครั้งเนาะแต่ว่าทางนี้เนี่ยอาจจะต้องมองถึงแผนการเล่นด้วยนะครับอันนี้แถมย้อนนิดหนึ่งในเรื่องของการ จบสกอร์ในรูปแบบอื่นก็คือในรูปของการเปิดโหม่งอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคทำได้ด้วยความที่เขาหาช่องดีในเรื่องของการโหม่งเนี่ยถ้าเกิดฉีกมาเสา2ส่วนใหญ่โกมันจะไปอยู่เสาแรกอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องปะทะกับใครมากเนาะดังนั้นก็ถือว่าทำได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในการยิงลูกวอลเล่ก็ถือว่าทำได้เฉียบขาดพอสมควรเนาะดังนั้นถ้าเกิดใครเป็นสายเปิดโหม่งหรือว่าเป็นสายเปิดยิงก็ถือว่าใช้งานได้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยหาช่องค่อนข้างดีเห็นไหมจังหวะนี้เนี่ยตอนแรกเขายืนอยู่เสาแรกเนาะแล้วก็ค่อยๆวิ่งฉีกไปเสา2ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะในเรื่องของการหาช่องดีทั้งในสเกลของหาช่องทะลุทะลวงแล้วก็หาช่องจบสกอร์นะครับต่อมาในส่วนของเอ้ยพี่ครับแล้วบวก6ที่พี่พูดถึงเนี่ยมันแตกต่างขึ้นอย่างเดิมสักเท่าไหร่โดยรวมผมจะมองว่าเป็นเรื่องของกายภาพมากกว่านะครับก็คือในเรื่องของความเร็วดูเร็วขึ้นนิดนึงการเลี้ยงบอลดูดีแต่ที่มันเห็นได้ชัดจาก บวก5เลยเนี่ยคือมันวิ่งไปยิงได้ครับคือวิ่งเบียดไปยิงได้ครับอันนี้คือทำที่สิ่งที่เขาทำเสริมมาเนาะถ้าเกิดใครอยากเห็น ในนี้เนี่ยก็ไปดูใน stream ย้อนหลังได้นะครับจะเป็นรูปเอโต้บวก6ขึ้น stream หลาเลยนะครับนะก็น่าจะหาได้ไม่ยากครับในช่องผมเนาะแต่ส่วนในไฮไลท์ของชุดนี้เนี่ยขอตัดมาเป็นแค่บวก5แล้วกันนะครับเพื่อที่ว่าคนส่วนใหญ่จะได้เห็นแล้วก็เอาไปใช้งานกันได้นะครับเนาะโอเคต่อมาสำหรับทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำผมแนะนำเป็น ยิงไกลยิงใกล้พายหรือว่าจะเป็น หน้าไม้หาช่องนะครับแล้วก็กระทิงแบบนี้ก็ได้หรือว่าไม่ต้องใส่กระทิงก็ได้หาแบบหาช่องยิงยิงอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นหาช่อง2อันแล้วก็ยิงแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลือกเลยแต่ถ้าเกิดอยากให้สมดุลเนี่ยก็เอาเป็นแบบยิง1กายภาพ1 AI 1แบบนี้ก็ได้นะครับเนาะแล้วถ้าเกิดถามถึงว่าเอ้ยเอโต้แล้วมันต้องเล่นประมาณไหนครับสำหรับผมเนี่ย ถ้าเกิดให้พูดเนาะมันเหมือนแบบโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับทรงคล้ายๆกันก็คือแบบไม่ใช่เป็นตัวที่เอาไว้วิ่งยิงแต่ว่าถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งทะลุช่องไปได้อยู่เนาะหรือว่าจะเป็นแบบสไตล์คริสเตียโนโรนัลโด21หรือ22 TY แบบเนี้ยมันก็ใช่เลยก็คือแบบจบสกอร์คมๆอะครับน้องๆแบบเนี้ยอย่างจังหวะนี้เห็นไหมก็ยิงปั่นเข้าไปอยู่นะประมาณ60องศาครับก็ยังลุ้นได้อยู่นะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยตามตรงคือมันก็ไม่ได้ดีมากดังนั้นระวังนิดนึงแนะนำในเรื่องของการยิงเต็มข้อมากกว่านะครับผมเนาะมาดูอย่างจังหวะนี้ครับ นี่ครับกาเรเบลแทงมาเห็นไหมเผื่อวิ่งแล้วก็เนี่ยไปกับบอลได้อีกนิดนึงฟาบิโอคานาวาโรตามมานะจังหวะนี้ก็ไม่รอดครับแต่ว่าก็ยังดีที่เขามาเตะขาเรานะครับผมเนาะโอเคลูกนี้ก็ยิงจุดโทษเข้าไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับซามูเอลเอโต้ปีฟรีเอเย่นนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.